กันด้วยนะครับมาพบกับผม กีตาร์ วันนี้เราจะมาสร้าง ปืนใหญ่กัน แล้วทุกคน จะรู้ว่า ปืนใหญ่มันมีประโยชน์แค่ไหนนะครับ เรามารอดูกันเลย เนี่ยนะครับขออนุญาตครับ อย่างแรก ให้เราเตรียม redstone แล้วก็ นี่ครับ คัดโยก และอย่างที่3ให้เราเตรียม dropper นะครับกับ TNT แล้วก็เราจะมาสร้างกันเลย อ๋ออย่าลืมถังน้ำนะครับ ให้เอา dropper วางตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ให้วางน้ำเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ กดเข้าไปแล้วก็เราต้องเอา TNT ยัดใส่ให้เต็มเลยนะครับ นี่ครับ อย่างละ64ครับ ใส่ให้เต็มเลยครับ ไม่ต้องเหลือว่ามันจะเป็นอย่างไร ลืมไปครับ เอาใส่ให้หมดเลยไม่ใช่ใส่อย่างนี้นะครับให้กดเข้าไปก่อนนะครับแล้วให้เรากดไปที่ TNT ค้างไว้ แล้วก็ปล่อยออกมา64ครับ ผมลืมอีกแล้วขอโทษนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้มันเต็มนะครับมันเป็นแบบนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ นั่งแบบนี้นะครับ ใส่ตรงนี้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  นี่ด้วยนะครับรอบเลยครับ ใส่ให้เต็มเลยครับ ใส่ให้รอบเลยครับ ถ้าผมพูดผิดไปยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วต้องวางข้างบนนี้ด้วยนะครับ อุ๊ยไม่ใช่เราต้อง กดปุ่มตรงนี้ครับ2ครั้งให้มันนั่งอืดๆแบบนี้ครับ วางครับวาง ครับ แล้วเราก็ ต่อมาครับ ขุดไปเลยครับ3อัน สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องอย่าลืม นี่ครับ redstone torch ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ครับ และเราก็นี่ครับ วางตรงนี้ กด คัดโยกรัวๆ2ครั้ง แล้วมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เราต้อง กดปล่อยไว้หรือเปล่าน่าลอง รัวๆเลยครับกดรัวๆครับ โอ้ สุดยอด แล้วก็ผมมีอีกแบบที่จะมาสอนด้วยนะครับ แต่ เราจะเตรียมเป็น TNT แล้วก็สิ่งที่สำคัญกับคัดโยก ลืมไม่ได้ก็คือ อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ และ Redstone Torch เราไม่ต้องเตรียมเอาออกไปเลย และ สิ่งที่เราต้องการที่สุดในการสร้างปืนใหญ่ในครั้งนี้นะครับ น้ำ ถังน้ำTNT ไว้ก่อนก็ได้นะ ไปเลยครับ และเราก็เตรียมบล็อกมาไว้แบบนี้ ตรงนี้ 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 ใส่ข้างบน ทุบข้างล่าง ใส่ เอ๊ะ โทษครับ ผิด ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ บล็อกคุณจะตกแต่งยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้กับขาดไม่ได้คือ เดี๋ยวนะครับ ของที่เราขาดไม่ได้คือขาดไม่ได้ ก็คือ slab นั่นเอง เพราะ slab มันจะช่วยทำให้เรา อันนี้นะครับอะไรสักอย่างครับ คุณจะตกยังไงตกแต่งยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับ ไม่สวยก็ ตกแต่งตามใจคุณชอบครับ ย่า ย่า เรื่องตกแต่งก็แล้วแต่คุณนะครับ ว่าจะไว้ยังไง ตกแต่งยังไง แล้วแต่คุณด้วยนะครับ อ๋อลืมไป ข้างบนนี้ต้องใส่เป็น redstone ครับ วงจรไฟฟ้ามันจะต่อแบบขนานหรืออนุกรม ก็แล้วแต่มัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ต่อเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อลงมาต่อลงมาต่อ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  แล้วก็ถึงตรงนี้ก็ตัดออก เราใส่ตรงนี้ประมาณ3อัน และเราก็เอาอันนี้มา วางแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้แล้วเราให้ทำต่อ redstone เป็นวงจรแบบนี้ กดตรงนี้3ครั้ง และเราก็ต่อเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ต่อผิดหรือเปล่า นี่ครับ ถ้ามันเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ โอเค แล้วท่าทางจะผิดจริงๆด้วยนะครับ ต่อแบบนี้มาแบบนี้ อยู่ไหน อ้าว อยู่นี่ ต่อแบบนี้ ต่อแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็จะทำต่อสาย redstone สองอันนะครับ วางเลย และ TNT ใส่ให้เต็มครับ เอาถังน้ำหนึ่ง ใส่ทีละนิดทีละหน่อย เท่ากันไม่เท่าก็แล้วแต่คุณที่จะใส่นะครับ แล้วแต่คุณจะเลือกครับ แต่ผมแนะนำให้ใส่ให้หมดครับ ใส่ให้หมด 64 ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาตัวต้นมาให้ดูนะครับ ผมขอใส่ให้เต็มก่อนก็แล้วกันนะครับ ขึ้นมาก่อนครับ ขี้เกียจครับ นะครับ ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ ถังน้ำ เราจะไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วคุณไก่คุณมายุ่งอะไรกับผมครับ คุณไก่ และวงจรแบบขนาน เอาให้ทำแบบ เอาอีกแล้วไง ต่อแบบนี้นะครับ นี่ เราจะต่อ redstone แนะนำ นั่งไว้ก่อน ตรงนี้ผมใส่ผิดหรือเปล่าครับ เราน่าจะใช้เป็น redstone แบบนี้ น่าจะดีกว่านะครับ นี่ ไม่ต้องอ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม กด ลืมไป อันนี้ไม่ต้องนะครับ ผมลืมไป ถ้าใส่ตรงนี้ไว้ตรงนี้ กดปิด โอ้ย นี่ครับความภาคภูมิใจ มันไปได้ขนาดนั้นเลยครับ เพียงแค่ผมใส่สแลบผิดที่เฉยๆ แค่นี้ครับ มันเป็นเลยครับแบบเนี้ย ผมพูดเลยมันเป็นเลยครับ ขึ้นหมองครับ ไม่น่าจะเชื่อเลยครับ ถ้าไม่ได้ดูกับสายตาตัวเองนะครับเนี่ย ว่าผมทำผิดไป ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว โอเค เสร็จแล้วไป พร้อม ถังน้ำมา ใส่น้ำ เรื่องรายละเอียดไม่ต้องสนใจครับ ยิงได้ก็พอ โอ้ย อย่า อย่า อย่าดิ ตุ่ม นี่เป็นแบบนี้เลยครับ ขอดับมันก่อนครับ และเราให้ขึ้นมานั่งยองๆ ใส่แบบนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้ ผมลืมยัด TNT ครับ ยัดผิดที่ครับ กดตรงนี้ ใส่เท่าไหร่ ใส่ 15 ใส่ 15 ใส่ 15 ข้างล่างผมแนะนำให้ใส่ 15 ทั้งหมดครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดมาตภัยถ้าใส่ไม่เหมือนกันนะครับ โอเค และเราต้องวางปุ่มกดแบบนี้ ปล่อยมันนะครับ ป๊อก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  แล้วก็ยิง โอ้ กระสุนไปไกลมากเลยครับ น่าสนใจ แล้วอันนี้ก็พังไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะ ก็เราจะมาต่อกันในสัปดาห์หน้าอีกครั้งนะครับ โอ้โห เป็นสไลเดอร์เลย เล่น สนามเด็กเล่น อ๋อ ไม่ใช่ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ